ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาพลังแผ่นดินเชิงคุณธรรม
จอมซนมนตรา
ลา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  พระยายมราชให้มนตราทำความดี รู้แยกแยะชั่วดีจึงจะมีทางกลับสวรรค์ มนตรานางฟ้าจอมแก่น ทำทำทำความดี อยากชวนเด็กๆทุกคน ทำความดี มาทำความดีกันนะ รวมแรงแข่งขันรวมกันทำดีลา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 
ตอนโกหกกิ้วๆ ความเดิมตอนที่แล้ว
เทวดารุ่นใหม่ไฟแรงดาวเด่นของสวรรค์ที่จะให้ไปช่วยหนูมนตราน่ะหาได้ไหม
นี่ไงพะยาค่ะท่านองค์อินดาวรุ่งพุ่งแรงของสวรรค์ขอนำเสนอ
เทวดาหนูดีและเทวดาหนูเดียวโปเกมอนพันธุ์ใหม่เรียกค่ะดิงดิงดอง
อืมไม่เลวหน่วยก้านเข้าท่าดีนี่
ดีเพคะเสด็จพี่ท่าทางจะเข้ากับมนตราได้ดี กระผมจะทำให้สุดความสามารถของกระผมเลยขอรับ
เทวดาหนูเดียวก็เช่นกันนะครับ
นี่อยู่ไหนเนาะ นี่ ฮะ เฮ้ย เฮ้ยรับอีกแล้วไม่ยอมตื่นเหรอบอกให้ตื่นเดี๋ยวนี้นะเทวดาหนูเดียวตื่นสิตื่น ตื่น
หลับตอนครอกเลย
ตื่นตื่นตื่นเทวดาดูเดี๋ยวบอกให้ตื่นยังไงเล่าตื่นตื่นสิตื่นตื่น
เดี๋ยวขอหลับต่ออีกแป๊บหนึ่งนะ
โอ้ยกลอนครอกเลย เราถึงกันแล้วนะเทวดาหนูเดียวตื่นได้แล้วขอรับตื่นเถอะขอรับ
นี่สรุปว่าจะไม่ตื่นใช่ไหมได้งั้นต้องเจอไม้นี่ตื่นอย่างแน่นอนเลย
ณสวรรค์ ท้องพระโรงของพระอินทร์ หม่อมฉันว่าป่านนี้ทุกคนคงถึงโลกมนุษย์กันแล้วล่ะพระเจ้าข่าวองค์อินทร์ที่เคารพรักที่สุด
อ๋อนั่นสิเพคะเสด็จพี่ลองดูหน่อยสิเพคะว่าเทวดาชัยพาเทวดาหนูดีเทวดาหนูเดียวไปส่งถึงลูกมนตราของหม่อมฉันแล้วหรือยัง
ได้สิจ้าเทวีรัศมีจันทร์ ที่พี่เปิด แอล ซี ดี จอยักษ์เนี่ยก็เพราะว่าจะเช็คดูหนูมนตราเนี่ยแหละ เอาละ แต่ว่าไม่รู้พี่เอารีโมทไปวางไว้ที่ไหนเนี่ยจำไม่ได้แล้วด้วยสิเดี๋ยวขอพี่หาแป๊บหนึ่งนะ
อ้าว
ก็หาเร็วๆสิ
อ้าว
อืม
เพคะเสด็จพี่ คิดถึงลูกจังเลย
เอ่ออ่าเจอแล้วจ้านี่ไงต้องกดเปิดสัญญาณก่อนนะจ๊ะอย่าหน้างอเดี๋ยวแก่ไวนะจ๊ะน้อง
อืมเสด็จพี่เพคะ อย่ามาว่าน้องแก่นะเพคะ แบบนี้ไม่ชอบเลยจริงๆนะ
เออ
คือ <laughs> พระองค์ท่าน
เออ
กดเลยครับ น่ะภาพจะแหววเลย
ชัดไหมล่ะ
นั่นไงพี่ยะค่ะอุ้ยเห็นชัดเลยเทวดาชัยอยู่กับหนูมนตราแล้วพะยะค่ะอ๋อนั่นเทวดาน้อยก็อยู่โอ้อยู่กันทุกคนเลยเจ้าบุญเจ้าบาปอยู่กันครบครบองค์ประชุมเลยพะยะ
อ๋อดีจังเลย
อื
ค่ะแหม
ม
เพียบพร้อมจริงๆ
ไงจ๊ะทีนี้ก็สบายใจแล้วทีนี้จ๊ะน้อง
อืมเพคะเสด็จพี่
อืม
เอ๋เขาจะทำอะไรของเขากันน่ะ
อืม อืมฮะอืม โอ้เออ
อืมไม่ตื่นใช่ไหมไม่ตื่นใช่ไหม อย่างนี้เสร็จแน่แน่
ฮะ
อ้าวหนึ่งโต๊ะตุ่มตุ่มตุ่มโป๊ะตุ่มโป๊ะตุ่มตุ่มตุ่มโป๊ะ
อ้าวโยโยโยฟ้าถล่มฟ้าถล่มฟ้าถล่ม
ตุ่ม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 โอ้ยรวยใหญ่เลยโอ้ยตุ่ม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 
ฟ้าถล่มฟ้าถล่มฟ้าถล่มแล้วฟ้าถล่มแล้วฟ้าถล่มแล้วช่วยด้วยช่วยด้วยฟ้าถล่ม
ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ย อ้าวถึงแล้วเหรอเนี่ยกำลังหลับเพลินๆเลย
ก็ถึงแล้วน่ะสิปลุกตั้งนานแล้วปะโถเอ้ยแบบนี้จะไหวไหมเนี่ยเทวดาหนูเดี่ยวเอ้ย
สวัสดีเจ้าค่ะคุณเทวดาหนูเดี่ยว
อ่าเทวดาหนูเดี่ยวนั่นหนูมนตรานั่นนั่นทักทายกันหน่อยสิ
สวัสดีจ้ามนตราเทวดาหนูเดี่ยวรายงานตัวครับผม
และนั่นก็นะบุญนะบาปเข็มน้อยหน่าแล้วก็ปุ๊กปิ๊ก
อ๋อหวัดดีขอรับ
นี่สวัสดีทุกคน
ฮะ
เฮ้ยหวัดดีเทวดาหนูเดียวเทวดาหนูดี
อ้าวหวัดดีเทวดาหนูเดียวเทวดาหนูดีหวัดดีค่ะเทวดาหนูเดียว เทวดาหนูดีหวัดดีนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
เอาละถ้าอย่างนั้นเจ้าสองคนจะต้องคอยช่วยเหลือหนูมนตราปราบหินปีศาจให้ได้นะ
ขอรับคุณลุงเทวดาชัย
ไม่ต้องห่วงละครับสบายอยู่แล้วล่ะครับกระผม
งั้นก็ดีงั้นเราไปล่ะนะ
เจ้าค่ะแล้วเจอกันบนสวรรค์นะเจ้าค่ะมนตราจะรีบทำความดีเพื่อจะได้กลับไปหาท่านแม่สักทีเฮ้ยคิดถึงท่านแม่จังเลยอะค่ะ
โอ้ย แย่แล้วล่ะมนตราร้องไห้อีกแล้วโอ้โหดังลั่นเลย
โอ้ย
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยแสบแก้วหู
โอ้ยไม่ไหวแล้วจะไม่ไหวอยู่แล้วนะเนี่ยหยุดร้อง
นั่นสิหูจะแตกอยู่แล้ว
ไม่ไหวแล้วนะหยุดนะโอ้ยโอ้ยหยุดร้องไห้เถอะมนตราเดี๋ยวไปโรงเรียนสายไม่ได้เรียนวิชาพละศึกษานะหยุดร้องเถอะนะ
นั่นสินั่นสิมนตราไม่อยากจะวิ่งเล่นเหรอ ฮะไปโรงเรียนไปโรงเรียนมนตราอยากเรียนวิชาวิ่งเล่นนะ
เจ๊แป๋ว
เขาเรียกวิชาพละศึกษาตั้งหากละมนตราเมื่อไหร่จะจำได้สักทีนะขี้ลืมทุกที
อืมงั้นเราไปแล้วนะเด็กๆฝากด้วยล่ะเทวดาหนูดีเทวดาหนูเดี๋ยว
สบาย
บ๊ายบายครับ
แล้วเจอกันนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ แล้วเจอกันบ๊ายบาย
อืมโชคดีนะบ๊ายบาย
ไปแล้วครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ
เฮ้ยแขนแขนแขนทำไมข้าถึงมีแต่ความพ่ายแพ้นะน่าเจ็บใจนักเมื่อไรเจ้าเด็กพวกนั้นจะได้ลิ้มรสความพ่ายแพ้บ้างนะเจ้าปีศาจ
แต่โบราณว่าแพ้เป็นพระชนะเป็นมารนะครับท่านพญามารครับลองคิดดูนะครับคำคมคำคม
แพ้เป็นพระอะไรของเจ้าไม่เห็นจะเข้าใจเลย
อ้าว
อธิบายหน่อยสิฮะอธิบายมาเดี๋ยวนี้
ที่ข้าว่าแพ้เป็นพระก็คือเป็นพญามารยังไงล่ะครับมุกครับมุกคิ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 ก
เยอะเหลือเกินนะมุกเจ้าน่ะเล่นด้วยแล้วลามปรีขึ้นอีกแล้วเฮ้ยเผาทิ้งซะดีไหมเนี่ยฮะ
โอ้ยอย่าเผาเลยครับสงสารกันนะครับนายท่านข้าแค่ล้อเล่นเพราะไม่อยากให้ท่านเครียดเท่านั้นเองล่ะครับเครียดไม่ดีนะครับเป็นโรคกระเพาะ
เป็นห่วงข้าเหรอขอบใจที่อยากให้ข้าหายเครียดแต่ถ้าจะให้ดีข้าอยากเห็นความพ่ายแพ้ของเจ้าเด็กพวกนั้นมากกว่าไม่ว่าจะเป็นเจ้าปีศาจหินง่วงที่แสนจะง่วงเหงาหาวนอนก็ไม่ได้เรื่อง
มันอู้ตลอดเวลาครับและยังมีอีกนะครับอีกตัวหนึ่งนี่ไง
เจ้าปีศาจขี้อิจฉาล่ะ
ใช่ครับมันเห็นใครดีก่อนไม่ได้เลยครับอิจฉาในสยาไปหมดแล้วครับไอ้นี่
แล้วเจ้าปีศาจเห็ดฝันหวานล่ะฮะ
ไอ้นี่นั่งฝันหวานทั้งวันเลยครับไม่ทำอะไรเลยน้ำลายไหลเยิ้ม
เฮ้ยเจ้าปีศาจหินลวงตาล่ะว่าไง
โอ้ยนี่ก็จอมโกหกพกลมครับมันพูดไม่เคยจริงสักคำใช้ไม่ได้ครับปั้นน้ำเป็นควาย
ตัวเบอเริ่มเลยใช่ไหม
ครับ
แล้วข้าจะทำยังไงดีถึงชนะเจ้าเด็กพวกนั้นได้
โอ้ย งั้นสบายมากครับขอพลังพิเศษจากท่านในค่ายอีกรอบได้ไหมครับ
พวกแถวหน้ายังแพ้ไม่เป็นท่าแล้วหางแถวอย่างเจ้าเนี่ยนะอยากจะหัวเราะให้ฟันหักสักสองซี่
อุ้ยข้าสัญญานะครับท่านพญามารว่าครั้งนี้ไม่พลาดแน่นอนไว้ใจข้าเลยนะครับรอบนี้คนเต็มแน่นทั้งโรงเชื่อข้า
เต็มแน่นะ
ครับ
เฮ้ยแต่ว่าวันนี้ข้าเหนื่อยมากเอาไปเลยไป
ว้าย
แล้วปล่อยให้ข้าได้พักผ่อนสักทีไปได้แล้วไปข้ารำคาญ
ครับไปครับไม่ต้องไล่ก็ไปครับไม่ต้องห่วงงานนี้สำเร็จแน่นอนเชื่อครับแป๊บ
โอ้โหบ้านเรานะมีสระว่ายน้ำใหญ่มากเลยล่ะจะบอกให้ไอ้นี่ไม่ใช่คุยนะพูดเล่าให้ฟังเลยนะอยากเห็นมาก
ถูกต้องแล้วล่ะบ้านลูกพี่เปียกปูนนะสุดยอดมากเลยทีเดียว
ใช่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 
แล้วนอกจากนี้นะบ้านเรานะยังมีรถคันใหญ่ๆอีกด้วยละ
ถูกต้องอีกนั่นแหละนะรถบ้านลูกพี่เปียกปูนคันใหญ่มากมายเลยทีเดียว
ใช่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 เด็กแรปพูดคำเดียวว่าใช่ใช่ใช่
เออ
นี่โมแต่ใช่ใช่รำคาญเอาละเจ้าใช่แกเสร็จฉันแม่เฮ้ยกึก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 แกต้องเป็นปีศาจตัวต่อไป จึกไงอ้า ใช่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  เจอก็ให้
เออ
<laughs> แต่ว่าไม่ใช่หรอกบางเรื่องเปียกปูนกันสู้บ้านของใช่ไม่ได้หรอก
เอ้ย โมนะโมบ้านใครจะใหญ่ขนาดนั้นหรือไม่ไม่หรอก
จริงๆนะนอกจากนี้บ้านเรานะยังมีสารพัดนะนะ
ฝอย
โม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 ฝอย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 
เออเอ้ยโอ้ยฝอยกระเด็น
เอสคัท ดีคัท เอฟคัทอีคัท
โอ้โหเอ้ยไม่ไหวอ่ะฝอยกระเด็นเต็มหน้าเลย
โอ้ไฮโซไฮคลาส
กอไก่
หืม
โอ้
อืม
สงสัยเจ้าแมลงปีศาจอีกแน่ๆเลยละแบบเนี้ย ฮะ
นั่นนะสิทำไมมันถึงขยันสร้างความวุ่นวายขนาดนี้นะ
ให้มนตราจัดการเจ้าขี้โม้คนนี้นะเจ้าคะ
จะไหวเหรอมนตรา
ไหวสิเจ้าบุญมนตรานะจัดการเจ้าแมลงปีศาจมาหลายรอบแล้วนะอย่าลืมสิ จำไม่ได้เหรอ
ใช่เจ้าค่ะแล้วครั้งนี้ก็ยังมีเทวดาหนูดีกับเทวดาหนูเดี่ยว
ไม่ต้องห่วงขอรับนะบุญเดี๋ยวเทวดาหนูดีจะช่วยหนูมนตราเองโยหอแปลว่าอย่าห่วงครับ
ใช่ครับเทวดาหนูเดี่ยวจะช่วยด้วยอีกคนนึงแต่เดี๋ยวค่อยไปได้ปะได้ปะ ทำไมอะเจ้าคะคุณเทวดาหนูเดี่ยว อ๋อก็เขาง่วงนี่นา
ลอยแปว
ไปกันเถอะเจ้าค่ะ
ไปเลยขอรับ
เดี๋ยวก่อนก็ได้นะ
ไปเลยขอรับ
เฮ้ย แหมก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนก็ได้ไม่ได้ยินเหรอฮะเฮ้ยไม่ไหวแล้วเจ้าค่ะมนตราเวียนหัวไปหมดแล้วไปกันดีกว่าเนาะ
ไปเลยขอรับไปกันเลย
โอ้ย
เฮ้ย
กึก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 เอาละเอาละเออกำลังหาเหยื่อเพิ่ม เอ้ยอุ้ยเสียงคุ้นๆรู้สึกมีอะไรอยู่ข้างหลังนะเนี่ยนะอุ้ยเสียงมันมาโอ
พี่กับกับพี่กับ้กับ
ยจะมาเด็กกระโดกกับเด็กคนตาโอ้ยปุ๊กปิ๊ก แล้วนั่นใครอีกล่ะสองตัวสีดำกับสีขาวแบกกันไว้น่ะ
ทำอะไรอยู่เจ้าคะคุณปีศาจเจ้าขา
อุ้ยมายุ่งอะไรกับฉันล่ะฉันไม่อยากให้เจอพวกเธอสักหน่อยนะอย่ามายุ่ง
แต่ว่ามนตราอยากยุ่งด้วยนี่เจ้าคะอยากเจอด้วยล่ะเจ้าค่ะคุณแมลงปีศาจและมนตราก็ขอแนะนำนี่คุณเทวดาหนูดีกับคุณเทวดาหนูเดี๋ยวละเจ้าค่ะ
อ่าหวัดดีขอรับแมลงปีศาจ
ฮ่าฮ่าหวัดดีเช่นเดียวกันเจ้าแมลงปีศาจ
เฮ้ยมาหาเขาทำไมไม่ต้องวนวันดีหรอกตัวเองมาหาเขาทีไรเขาเจ็บตัวทุกทีนะเขาอยากจะเสวนาด้วยเลยจะบอกให้ทางใครทางมัน Convert on Star ไปกิ้วอุ้ยลุมลุมเลยเหรอโอ้ยทีนี้ยั่วเหรอ
จะออกมาจากเพื่อนอย่างดีๆหรือจะให้พวกเราจัดการ
ครับกับผมคิดแล้วคิดอีกคืนกับผมดึงดันต่อไปกับผมอาจจะต้องเจ็บตัวมากนี้กับผมยอมนะครับยอมแพ้แค่เห็นก็กลัวนะครับก็ต้องนึกภาพต่อนะครับถ้าต่อไปกับผมจะไม่มาหาอีกนะครับผมไปแล้วครับจะกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีเป็นคนดีของประเทศชาติซื่อสัตย์บริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับรับรองได้เลยครับจะอยู่ดีมีสุขกันชั่วลูกชั่วหลานนะครับไม่กลั่นแกล้งใครผมไปแล้วครับวันนี้พูดไปเยอะเลย
อืม อืม เท่านี้ก็เรียบร้อยเจ้าค่ะคุณชมพูนุชงั้นเรากลับไปหาน้าบุญน้าบาปกันดีกว่านะเจ้าค่ะดีไหมล่ะเจ้าค่ะ
อืมเออดีดี
ดี
เออ โอ้ยเออเออ เออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
อืม
เอย
ว่าจะมันตื่นมั่งเลย
เออ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอ้ยเออ
เปียกปูนเจ้าคะจะมอว่าที่บ้านมีสระว่ายน้ำกับรถคันใหญ่เลยเจ้าคะไหนพูดใหม่สิเจ้าคะ
อ่ะ อ่ะก็มนตราน่ะรู้ได้ยังไงเล่าเราจะพูดอะไรอะฮะเรายังไม่ได้พูดอะไรให้มนตราฟังเลยนะรู้ได้ยังไงเนี่ยฮะ
ก็เพราะว่าการโกหกเป็นสิ่งไม่ดีนะสิเจ้าคะคนเราเวลาโกหกอะไรออกไปถึงวันหนึ่งก็จะมีคนรู้ความจริงอยู่ดี
อ้าวก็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 ฉันแค่พูดเล่นสนุกสนุกเท่านั้นเองนี่นะเอาเป็นเรื่องจริงได้ยังไงเรา มีที่ไหนล่ะแบบนั้นน่ะ
แต่ว่ามันก็เป็นการโกหกอยู่ดีใช่ไหมล่ะเจ้าคะ
จริงด้วยนี่นะขอบใจมนตรามากเลยนะที่พูดเตือนสติฉันน่ะฉันจะจำเอาไว้เลยนะต่อไปนี้จะไม่โม้ไม่พูดโกหก
อ๋อไม่เป็นไรหรอกเจ้าค่ะเป็นหน้าที่ที่ท่านยมมอบหมายมาให้มนตราอยู่แล้วเจ้าค่ะเปียกปูน
เจอเฮ้ยเปล่าเฮ้ยอะไรอะมนตราว่าอะไรนะใครคือท่านยมเหรอชื่อพิลึกแฮะไม่เคยได้ยินเลยอะอยู่ที่ไหนเหรอพาไปเจอหน่อย
โอ๊ยตายแล้วเผลอไปเอาเปล่าเจ้าค่ะมนตราหมายถึงคุณครูมะยมเจ้าค่ะมนตราไปหาคุณครูมะยมก่อนนะเจ้าค่ะ
ครูมะยมสงสัยจะอร่อย
อะไรเออ